กินแบบไทยๆเนี่ย
สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พามาชม ที่หนูนาทำขายเด้อจ้าเด้อพุ่นนะ <laughs> ขายยูทูบกัน ขนมจีนน้ำยาป่าจ้าพุ่นนะเต็มหม้อพี่น้อง ชุดละสามสิบบาทจ้า ถ่ายโดนเพื่อนๆไม่ได้นะ เดี๋ยวผิดกฎ <laughs> มาเด้อจ้าเอกชัยห้าสิบหน้าโรงเรียนคงครัตนะคะ เพื่อนๆจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าหอมหอมจ้าหอมบ่ ผักก็เยอะ ยังทำไม่เสร็จจ้ะยังตักไม่เสร็จ ถ่ายคลิปก่อน
ขายไปตักไปอ่ะ
เออขายไปถ่ายไปตักไป ไม่ไม่ได้เอาขากล้องมาก็เลย ฝากกดไลค์กดแชร์หนูนาพาม่วนเนี่ยด้วยจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า